บ่เป็นหยังน้อเต้าคงไปโทรเว้าให้ทุกข์ใจ ดีกี่ซอยบ่ได้ อ้ายยังดื่มให้ซึมหมอง เช็ดน้ำตาที่เคยนอง ฮักเจ้าของแน่เด้ออ้าย ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นเขาแค่สักที เขาไปได้ดีกับคนไหนบ่แม่นอ้าย อ้ายทำดีแล้วแต่ทุ่มสุดตัวหัวใจ น้องห่วงหลายๆ เป็นอ้ายต้องแค่แต่เขา ทุ่มเทหล่อเหลาเอาการเอางานจากใจ สาวมีมากมาย ที่เคยนัดอ้ายกินข้าว แต่อ้ายเลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขา วันนี้จึงเหงา เมาไม้เสียคนโสเซ คนผู้เทมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลา คนผู้เพมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลา การกะลาบ่เฮ็ดบ่สวยยังหัวสวน คนสลันว่าอายคือน้ำสาว มีแต่เงาสวงเศร้าลงใด ห่วงแต่อายแนวใจแม่พี่เคยย่างข้างพี่วันนี้ขันใจ ให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออ้าย คนเคยเคียงไกลยังเป็นห่วงอ้ายบ่เศร้า ให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออ้าย บ่โทรไปให้โทรมาระบายถ้าเหงา หรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจแล้วคุยกันเบาๆ ขอเพียงให้อ้ายลืมเขา น้องพร้อมจะช่วยเทคแคร์ ดูแลเจ้าของแน่อ้าย ดูแลเจ้าของแน่อ้าย กินข้าวหลายๆ มีน้องเป็นหมู่ ไปซื้อสุรามาซื้อน้ำเต้าหู้ กินสู้อย่าไปเหงา ให้คืนนี้ใจละสดใสคือเก่า บ่อึดดอกสาวที่รอให้อ้ายมอง ให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออ้าย แน่เด้ออ้ายเอ้ย พ่อว่าจ้า ช่วงคอนเสิร์ตลาขอเสียงไมค์ขึ้นอีกแน่เด้อจ้า
จุดนี้ขออนุญาตเปิดไฟ
จ้า
เปิดทำไมจ๊ะ
ใช่ ใช่ เปิดทำไม
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนครับ กับเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มโสมโอทีมีดี เพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีน วิตามิน บีผสมสารสกัดจาก โสม
โสมครับ
วันนี้ไม่มีตัวช่วยเลยว่ะวันนี้ไม่สนุกเลยว่ะ
<laughs> บ่ดอก มันยังบ่ทันได้ชิน
กับเครื่องดื่มโสมโอที
ครับผม
วันนี้แจกฟรีนะจ๊ะอายุ 18 ปีขึ้นไป
ครับ
ขออนุญาตตั้งสัก3แถวครับไปที่บูธงานไปยูลมสีแดงๆ
ครับผม
ผสมเหลืองสมขาวยูหันลาเนาะนะครับเดินไปเลยนะครับขออนุญาตสัก3แถว
อ่ะ ลุกขึ้นเลยครับอายุ18ปีขึ้นไปครับ3แถว
จ้า
เข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
คือวางสั่น
เอาว่าระเบียบพอได้วงสาวน้อยเนี่ย
เอาตั้งแถวให้เป็นสาวน้อยนะครับขอสัก3แถวแจกฟรีครับคนละ1ขวด
ครับผม
หมดแล้วหมดเลยส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆรีบเร่งเร็วไวก็สู่ภายในเลย
ครับถ้ามาทางนี้สัก6
นะครับเอา
ขวดก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง
ว่าเสียวยูยุติเฮ้ย
<laughs> ฮะ
เอายูยุติกินแล้วมันหัวใจสั่นนะ
เอาพ่อได้กินคนเดียวดิ
กินผู้ใดได้สั่นอ่ะ
เอาเพื่อมูดินี่
1 2 3 4 5 6 7อะไรข้างบน 10 ข้างบน
อาจารย์นักดนตรีอีกล่ะ
หลาเดี
15อุ้งอิงอีก 2 เดือนค่อยกินได้
อีกละ อีกสอง
ตอนนี้หนูยังเด็กกินยังไม่ได้
ครับผมเอาพี่น้องมาหอดมาถึงกันแล้วนะครับอายุ18ปีเนอะถ้าไม่ถึง18แจกไม่ได้นะครับ
จ้ะ อ่ะในช่วงนี้อาจารย์นักดนตรีต้องไปกินเข่าก็ลูกเพราะว่าอาจารย์ สมหวังยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาขอบ คุณธนดล เป็นไม้เร็ว
แล้วเจอกันนะครับช่วงคอนเสิร์ตนะจ๊ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้อุ้งอิงเล่นกับพี่น้องรอก่อนก็ได้
ครับ ครับผม
ที่หน้าเวที
ส่วนคณะกรรมการนะครับนะฮะแนะนำให้ พาทีมงานของผู้นำหมู่บ้านเดินอ้อมไปทางนอกสังกะสีทางด้านฝั่งตะวันตกหรือเปล่าใช่เนาะ
เดินอ้อมสังกะสีไปทางนี้ จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมตะวันตกหรือตะวันออกทางนี้
จักตกจักออก
ครับทางด้านซ้ายหมอลำนะครับทางด้านซ้ายหมอลำทางด้านขวาของคนดูนะครับเดินออกนอกกำแพงไป
จักเป็นอย่างตรงนี้ก็ได้
นี่ยังอ่ะ
จัก
จักเป็นยังทะเลาะกันกันพ่อกับลูกนี่
ควรอยู่ว่าประเด็น ควรอยู่ว่าประเด็นล่ะ
หยอกแต่กันได้เลยนะ
เดี๋ยวอุ้งอิงจะร้องสดๆไหมแบบไม่ใส่ดนตรีไหม
น้องมีดอกแมันบ่จ้า
เพราะว่าพ่อหวังกับทีมงานจะลงไปกินข้าวตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง
ครับ
เดี๋ยวลงไปดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่หนึ่งก่อนนะครับทีมงานเดี๋ยวจะกัน
พ่อลาฮูแล้วเข้าไปได้ลองมีดอก
ว่า เป็นยัง
นี่เด้พ่อก็ไปเป็นเมื่อกอง
จ้า
พ่อมือคีย์บอร์ด
เดี๋ยว
เผาภาษาน้ำมา
ห่วย
คีย์บอร์ด
จะเป็นอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น
พ่อเบนไป
มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ข่อยใบมือกวางแต่ข่อยใบไม่กวางก็บ่คือสิมาตีอยู่บ่ที่นี่ ตะมวนกรุ๊บเลยเว้ย แมน
มาแล้วมาแล้วขอบคุณธนดลโอ
จ้ะนี่เด้
้ย นี่ไง มาแม่
อุ้งหญิงกินครึ่งขวดได้อยู่
<laughs> ผมเองกินครึ่งขวดได้อยู่นะเอาวะ
เพิ่นที่ฉลองครบรอบวันเกิด10 ปีวันที่
พอนนไปใส่มา
สมโอที
อ๋อคือจะไปน้ำกันว่าแม่นติ อ๋อ
พอนนไปหาครูอังกฤษ
เหรอ
พอนน
มีกลิ่นโสมด้วย
เมบี จัดการเนี่ย
อย่าให้คนผิดกันที่ดีด้วยของบ่อยู่ใกล้ได้ไหม
อาจารย์นักดนตรีบอก
ฮะ ขอบคุณครับ
มวนเนาะคุณครูเนาะ
ขันจะสั่นพออาชิตาบอลี
ถึกยิกหูอีกแท้ เดี๋ยวถึกยิกหูอีกแท้เจ้า
เดี๋ยวคลิปเดียวยี่มาขอท้ายกับครูอยู่เดี๋ยวช่วงเล่นเขาเจอเขาเจ้าท้ายคอยนะ
ถึกยิกหูได้บาดนี่เด้อ มาแล้วเด้อ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
โสมโอ เดี๋ยวภาพไกลเข้ามาอีกนิดนึง โอเค ชัดเลย ขายของโสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีอะไรอีกอ่ะ มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
เดี๋ยวอย่าพึ่งโสมโอทีขวดใหญ่
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ด้านหน้าเวทีเซ็กเศร้าฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ พี่ดอกข่อยสิมันเสียนุ่นนั่งกับคู่มันบอกข่อยสิมันนั่งทั้งที นี่เด้ เสียนุ่นนั่งกับคู่ข่อยสินั่งพี่พระเอก ข่อยนั่งสาดพื้นนี่ มานั่งนี่แหละนั่งสาดพื้นนี่มานั่งนั่งกันบ่ นั่งนั่งกันบ่ มานั่งน้ำกันเด้อนะครับสาดพื้นนี่ครับพี่น้องครับ
สวยจริงอิงออน
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปี
ได้ไฟไมเดไลท์ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ใช้เดียวหอมนาน3เท่า ใช้ได้นานไหมเนี่ย
ใช้ได้นานมาก
ลองไปใช้กันดูนะครับ
ยังงงเลย
เขาเล่นงอเอิ่นมาเอิ่นมาเลยได้
คือเลย คือบ่
น้องเขาสิกล้ามาบ่ตอนนั้น
บ่ยากเดี๋ยวเอาไม้กระบ้องไปดึงมา
ในกระบ้องไป
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ